สวัสดีค่ะ น้องๆนักเรียนทุกคน พบกับวันสำคัญของนักเรียนนะคะ วันนี้วันที่ 7 มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียนค่ะ เนื่องในวันสำคัญนะคะ พี่จะมาเล่าให้น้องๆฟังว่าสหกรณ์นักเรียนเรากับสถานการณ์โควิด น้องๆจะเรียนวิชาการสหกรณ์กันได้อย่างไรบ้างค่ะ การเรียนการสอนแบบ New Normal ที่น้องๆได้ยินกันอย่างคุ้นหูในยุคนี้นะคะ เป็นการเรียนแบบใช้สื่อออนไลน์ที่เกิดมาพร้อมกับสถานการณ์โควิด ซึ่งกำลังประสบกันอยู่ทั่วโลก การเรียนวิชาการสหกรณ์ค่ะ น้องๆสามารถเรียนแบบออนไลน์ได้เหมือนกับวิชาอื่นๆ สื่อต่างๆก็หาได้ไม่ยาก ตามช่องทางดังต่อไปนี้เลยนะคะ ขั้นแรกคือ น้องๆเปิด Google และพิมพ์ในช่องค้นหาว่า สำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ค่ะ จากนั้นเลื่อนหาหัวข้อการ์ตูนสหกรณ์ซึ่งจะอยู่ในแถบเมนูฝั่งขวามือ เมื่อเจอแล้วเราคลิกเข้าไปเลยค่ะ ในหัวข้อเมนูนั้นนะคะ น้องๆจะได้เรียนรู้การสหกรณ์ฉบับการ์ตูนที่อ่านและเข้าใจง่าย เป็นเล่มให้น้องๆได้อ่าน ในเล่มนะคะ มีเนื้อหา เกม เพลง ครบในเล่มนี้เลยค่ะ และนอกจากสื่อการเรียนรู้การสหกรณ์ที่มาในรูปแบบการ์ตูนแล้วนะคะ คำว่าสหกรณ์ที่แปลว่าการทำงานร่วมกัน ยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่น้องๆสามารถเรียนรู้ได้สนุกไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นก็คือสื่อในช่อง YouTube ค่ะ น้องๆสามารถพิมพ์คำว่าสหกรณ์ออนไลน์บายลุงกุ้ง ลงไปในช่องค้นหา และ Search เลยค่ะ น้องๆจะเจอสื่อการเรียนรู้แยกเป็นหมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสหกรณ์คืออะไร อุดมการณ์สหกรณ์ หลักการสหกรณ์ หรือประเภทของสหกรณ์ค่ะ น้องๆสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าน้องๆอยากเรียนรู้ในเรื่องอะไร และสำหรับกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนนะคะ ก็สามารถประยุกต์ใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบ New Normal ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างเช่น กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า ซึ่งปกติเราจะเปิดหน้าร้านเพื่อขายของกันใช่ไหมคะ เราลองมาเปลี่ยนเป็นวิธีการขายของผ่านช่องทางออนไลน์ อาทิเช่น การขายด้วยวิธีไลฟ์สด ซึ่งเราสามารถเข้าถึงฐานลูกค้าได้มากกว่าเดิม และวิธีการชำระเงิน ก็สามารถใช้วิธีการโอนเงินเข้าบัญชีสหกรณ์นักเรียนได้เลยค่ะ จากนั้นกรรมการสหกรณ์ก็จะทำการจัดเตรียมของและส่งของให้ลูกค้า จะเห็นได้ว่าถึงเราจะเปิดหน้าร้านเพื่อขายของไม่ได้ แต่เรายังสามารถขายของเพื่อหารายได้ให้สหกรณ์ได้ดังเดิมเลยค่ะ กิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ ก็สามารถฝากเงินโดยวิธีโอนเงินเข้าบัญชีสหกรณ์นักเรียนได้เช่นเดียวกันค่ะ กิจกรรมการผลิต น้องๆสามารถเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ต อาทิ การปลูกพืช แล้วปลูกพืชผักสวนครัว จากนั้นเมื่อได้ผลผลิตมา ก็นำมาขายผ่านการไลฟ์สด หรือผ่านช่องทางออนไลน์อื่นๆได้เช่นเดียวกันค่ะ กิจกรรมศึกษาและสวัสดิการ น้องๆก็สามารถเปิดเป็นติวเตอร์ ผ่านระบบไลฟ์สดได้เช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอเชิญชวนน้องๆเรียนวิชาการสหกรณ์แบบไม่มีข้อจำกัด ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นอีกหนึ่งวิชาที่น้องๆสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับวิถีชีวิต ภายใต้หลักการของการทำงานร่วมกันที่เรียกว่าสหกรณ์ สวัสดีค่ะ